กฎของปีหนึ่งข้อที่สิบห้าแก้เกมของพี่ว้ากให้ได้งานชิงรุ่นของคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาอุตสาหการจัดขึ้นหลังการปิดประชุมเชียร์เพียงห้าวันเรียกว่าแรงยังไม่ทันฟื้นดีเสียงเพิ่งหายแหบจากการบูมยังต้องมาเตรียมพร้อมรบกันใหม่แต่ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนยังไงพวกปีหนึ่งก็จำยอมลากสังขารคลานมาร่วมงานให้ได้เพราะการชิงรุ่นภาคนับเป็นงานสำคัญไม่แพ้การชิงเกียร์คณะมิหนำซ้ำออกจะหฤโหดกว่าหลายเท่าวิธีชิงจะแตกต่างกันไปตามแต่ละปีขึ้นอยู่กับพี่ว้ากเป็นผู้สรรหาบทมาทดสอบไม่ว่าจะให้วิ่งรอบมหาลัยโดยร้องเพลงคณะไปด้วยหรือให้ปีนขึ้นไปเอาธงที่ปักไว้บนยอดเสาทาน้ำมันลื่นๆสูงกว่าห้าเมตรมันเลยไม่น่าแปลกที่บรรดาเด็กเฟรชชี่ซึ่งถูกปลุกมาเข้าแถวอยู่กลางสนามตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของวันเสาร์จะยืนรอคอยด้วยใจระทึกตื่นเต้นยิ่งกว่ารอลุ้นผลแอดมิชชั่นเพื่อเตรียมรับฟังบททดสอบที่พวกเขาไม่อาจคาดเดาแม้จะมีหน่วยกล้าตายหลายคนพยายามสืบหาข่าวจากรุ่นพี่แต่พวกพี่ชั้นปีส่วนใหญ่ก็จะโดนปิดปากเงียบปล่อยให้รู้กันเฉพาะวงในของพวกพี่ว้ากกระนั้นก็ยังอุตส่าห์มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเล็ดลอดออกมาเบาๆแบบไม่แน่ใจว่าจะมาช่วยให้กำลังใจหรือมาข่มขู่ปีหนึ่งนั่นคือการชิงรุ่นครั้งนี้รับรองโดนจัดหนักโดยเฉพาะกับก้องภพเองที่เป็นหนึ่งในหน่วยข่าวกรองและได้เผชิญหน้ากับเฮดวากตรงๆตอนเลี้ยงสายรหัสก็ยังค่อนข้างชัวร์ว่าการชิงรุ่นนั้นคงไม่ง่ายและไม่แน่เขาอาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเพิ่มความโหดให้มากขึ้นเขารู้การที่เขาไปแสดงความมั่นใจว่าตัวเองจะชนะต่อหน้าเฮดวากคงกลายเป็นชนวนความโกรธส่วนหนึ่งของพี่อาทิตย์แม้ไม่ถึงขนาดเรียกว่าทะเลาะกันแต่ก็ยังมีบางอย่างที่มันค้างคาใจเขาอยากจะให้พี่อาทิตย์เข้าใจว่าที่เผลอหลุดปากพูดออกไปแบบนั้นไม่ใช่ตัวเองคิดดื้อดึงปีนเกลียวเขาแค่ต้องการจะยืนยันให้พี่อาทิตย์เห็นความพยายามของเขาและเพื่อนๆฉะนั้นต่อให้มันยากเย็นสักแค่ไหนเขาก็ต้องผ่านศึกครั้งนี้ไปให้ได้เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาก็เป็นคนของคณะวิศวะและเป็นรุ่นที่ภาควิชาจะต้องยอมรับก้องภพจึงเฝ้ารอคอยการปรากฏตัวของพี่ว้ากอย่างแน่วแน่ตามองตรงไปยังใครบางคนซึ่งเดินนำขบวนพี่ปีสามในตำแหน่งหัวหน้ามาหยุดยืนอยู่หน้าแถวเฟรชชี่ด้วยมาดเหี้ยมเหมือนทุกครั้งแล้วทำตามหน้าที่เปิดประเดิมทักทายปีหนึ่งทุกคนฟังวันนี้ถือเป็นวันสำคัญของพวกคุณพวกคุณจะต้องพิสูจน์ให้พวกผมทุกคนยอมรับให้ได้ว่าคุณจะเป็นนักศึกษารุ่นใหม่ของภาควิชานี้เฮดวากอาทิตย์กวาดตามองนักศึกษาแต่งกายเรียบร้อยในสนามที่ดูคล้ายจะมาเยอะกว่าทุกครั้งอย่างน้อยก็ยังนับว่าพวกปีหนึ่งเห็นความสำคัญในศึกชิงรุ่นอยู่บ้างแต่ถึงกระนั้นจำนวนคนมันก็ได้ส่งผลอะไรกับภารกิจที่เขากำลังจะมอบให้คุณเห็นธงรุ่นที่อยู่ในสแตนนั้นใช่ไหมครับเสียงถามเรียกทุกสายตาให้เงยหน้ามองธงสีแดงเลือดนกปรากฏลายสัญลักษณ์เกียร์วิศวะและตัวอักษรสีขาวพิมพ์ชื่อภาควิชาเป็นภาษาอังกฤษกำลังสะบัดโบกเหนือยอดอัฒจันทร์ปูนชั้นบนสุดประดับไปด้วยผืนผ้าห้าสี ไล่ตามลำดับขั้นบันไดลงมาถึงด้านล่างหน้าที่ของคุณคือจะต้องไปเอามันมาให้ได้ผมจะไม่บอกวิธีอะไรทั้งนั้นพวกคุณจะต้องใช้สิ่งที่ผมสอนและความสามารถของคุณไปเอามันมาเองกำหนดเวลาให้ทันก่อนหนึ่งทุ่มตรงวันนี้ถ้าคุณเอามันมาไม่สำเร็จพวกคุณทุกคนจะโดนตัดสิทธิ์ทั้งรุ่นเป็นคำสั่งง่ายๆแต่เนื้อความไม่ง่ายเลยเพราะมันไม่ได้บ่งบอกประเด็นชัดเจนสักอย่างซ้ำยังกำหนดเวลาชิงรุ่นยาวนานกว่าสิบชั่วโมงแบบนี้เดาเอาก็รู้ว่าต้องมี something wrong แน่ๆแต่ถึงจะสงสัยคันปากอยากถามมากแค่ไหนก็ดันโดนพูดดักคอไว้ว่าห้ามถามอะไรทั้งนั้นสรุปปีหนึ่งเลยจำต้องนิ่งเงียบฟังสัญญาณสั่งนับถอยหลังจากเฮดวากอาทิตย์ถ้าพร้อมก็เริ่มได้ปีหนึ่งเชิญมาเอาธงครับกล่าวจบเจ้าตัวก็เดินถอยออกห่างเหมือนเปิดทางให้เดินขึ้นสแตนไปเอาธงแบบสบายๆปล่อยให้คนในสนามมองหน้ากันเลิ่กลั่กสบตากันงงๆเพราะไม่คิดว่าหนทางไปเอาธงรุ่นจะโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนี้แต่ถ้าขืนยังมัวลังเลไม่มีใครเริ่มก้าวออกไปมีหวังคงไม่ได้ธงกันทั้งรุ่นผู้ชายที่อยู่แถวหน้าคนหนึ่งเลยถูกดันให้เป็นหน่วยกล้าตายเดินหวาดๆไปยังเป้าหมายชั้นบนสุดหากแค่ก้าวแรกที่ขึ้นเหยียบบนสแตนพี่ว้ากที่ชื่อน็อตก็รีบตรงปรี่เข้ามายืนขวางปีหนึ่งคุณจะมาทำอะไรครับคนถูกถามเผลอสะดุ้งตกใจแต่ก็ยังทำใจกล้าตอบไปตามความจริงครับผมจะมาเอาธงครับผมไม่อนุญาตเชิญลงไปด้วยครับคำปฏิเสธทำเอาตัวแทนถึงกับหน้าเหวอทว่ามันก็ตรงใจใครหลายคนที่คิดไว้พี่ว้ากคงไม่ยอมให้น้องเดินโร่ไปเอาธงแบบง่ายๆแน่จนกว่าจะผ่านการพิสูจน์ให้พวกพี่เห็นแต่สิ่งที่พวกเขาอยากรู้คือมันต้องใช้วิธีอะไรแล้วพวกผมจะเอาธงมาได้ยังไงอะครับนั่นมันก็เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผมประโยคตัดบทไม่เหลือเยื่อใยให้สานต่อพาคนฟังมึนกันทั้งสนามเริ่มตระหนักชัดเจนแล้วว่าหนทางการชิงรุ่นส่อเค้าลางความโหดร้ายให้เห็นบททดสอบที่ไม่มีคำใบ้ไม่บอกวิธีการซ้ำยังต้องทำให้ถูกใจพี่ว้ากอีกเป็นใครมันจะไปทำได้งานชิงรุ่นคราวนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าแม่งโคตรยากแม้แต่ก้องภพก็ไม่คาดคิดว่าการชิงรุ่นจะเป็นรูปแบบนี้ยิ่งกว่าการใช้กำลังและใช้สมองเพื่อแย่งชิงแต่มันคือการคลำทางในความมืดโดยที่พวกเขาไม่เห็นแสงสว่างใดๆเลยที่จะนำไปสู่ปลายทางทว่าถึงจะหาทางออกไม่เจอยังไงสองร้อยหัวก็ย่อมดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้วปีหนึ่งจึงตัดสินใจเรียกรวมพลปรึกษากันด่วนพวกเขานั่งล้อมวงตรงพื้นสนามเริ่มกันถกประเด็นอย่างจริงจังนำโดยทิวคนที่ถูกผลักให้ออกไปเอาธงเกริ่นถามนำร่องใครคิดอะไรออกบ้างโหไม่บอกสักคำใครจะไปรู้วะใบ้ให้นิดหน่อยก็ไม่มีแค่ดอกแรกก็โดนสวนกลับมาด้วยแรงอารมณ์จากผู้ชายหุ่นอวบห้อยป้ายชื่อว่าโอ๊คแต่ทุกคนก็พยักหน้าเข้าใจในความหงุดหงิดนั้นก็เพราะพี่เล่นไม่อธิบายอะไรกันมาเลยจะให้น้องๆถอดจิตนั่งทางในเดาพวกพี่ก็ใช่ที่พวกเขาเรียนวิศวะไม่ได้เรียนไสยศาสตร์กันมาสักหน่อยไม่แน่ใจพี่เขาอาจจะใบ้ให้เรามาแล้วก็ได้หรือเปล่าลองคิดดูดีๆอีกทีไหมเมสาวแว่นยกมือขึ้นพูดเสนอสะกิดให้ทุกคนลองคิดทบทวนก่อนเพื่อนผู้หญิงผมสั้นที่นั่งข้างๆจะออกความคิดเห็นแบบตั้งข้อสังเกตเออจะว่าไป เราก็สงสัยนะว่าตรงบันไดสแตนแต่ละขั้นมันจะติดผ้าไว้ห้าสีทำไมคำถามนั้นเรียกสายตาให้ก้องภพหันมองสแตนอีกครั้งพี่วากน็อตยังคงยืนนิ่งไม่หายไปไหนคล้ายผู้คุมอยู่ตรงบันไดขั้นแรกแถมด้านหลังถูกขึงด้วยผ้าสีเหลืองถัดขึ้นไปขั้นที่สองเป็นสีฟ้าเขียวชมพูแดงตามลำดับและไปสิ้นสุดอยู่ตรงเสาธงของภาควิชาตอนแรกเขาคิดว่ามันอาจจะประดับไว้เพื่อความสวยงามให้อลังการสมเกียรติกับธงภาคแต่เขาคิดคิดดูไอ้สีห้าสีก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับภาควิชาของเขาเลยหากจะเกี่ยวก็มีแค่สีแดงที่เป็นสีประจำคณะวิศวะเท่านั้นซึ่งไอ้สัญลักษณ์ที่ผูกกันตามบันไดเป็นขั้นๆเหนือขึ้นไปมันคล้ายกับด่านเกมเสียงตรงใจของก้องภพมาจากเพื่อนสนิทที่นั่งข้างๆไอเอ็มยกมือเสนอตามประสาคนชอบเล่นเกมที่มองปุ๊บก็เดาออกได้ปั๊บซ้ำยังพูดอธิบายให้เพื่อนคนอื่นเข้าใจก็ดูดิไอ้ผ้าที่ผูกตามบันไดมันเหมือนกับสัญลักษณ์ให้เราผ่านด่านไปทีละขั้นมีผ้าอยู่ห้าสีก็หมายความว่าพวกพี่ว้ากมีเกมให้เราเคลียร์ห้าด่านถึงจะชนะแต่จะเคลียร์ยังไงอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะประโยคที่เริ่มเข้าเขาช่วยส่องทางให้ปีหนึ่งเห็นถึงความพอเป็นไปได้แต่ปัญหาสำคัญก็คือไอ้ห้าด่านที่จะต้องผ่านไปมันคืออะไรและพวกเขาจะต้องเริ่มจากจุดไหนก้องภพขมวดคิ้วด้วยความเคร่งเครียดไม่ต่างจากสีหน้าของเพื่อนๆพยายามคิดทบทวนหาช่องทางที่อาจเป็นไปได้โดยเฉพาะคำพูดของเฮดวาร์กซึ่งเขาพยายามใส่ใจมากเป็นพิเศษพี่อาทิตย์จะไม่บอกอะไรจริงๆเลยเหรอหรือมันอาจมีบางอย่างที่เขาลืมไปพวกคุณจะต้องใช้สิ่งที่ผมสอนและความสามารถของคุณไปเอามันมาเองทุกสิ่งที่พี่สอนทุกสิ่งที่พี่ย้ำตลอดการเข้าเชียร์ถ้าอย่างนั้นก็คงจะมีแต่ sotus คำพูดหลุดปากพึมพำเบาๆของก้องภพหากมันดังมากพอให้เอ็มที่นั่งอยู่ข้างๆหันมาสนใจมึงว่าไงนะมันอาจจะเป็น sotus ก็ได้เรื่องที่พวกพี่ว้ากคอยสอนเราเขาบอกไปด้วยท่าทางไม่แน่ใจแต่คำนั้นกลับช่วยให้ประกายตาของเอ็มสว่างวาบเหมือนเจอจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปเออใช่ถ้าเป็น sotus มันก็ลงล็อกพอดีไอ้ผ้าห้าสีบนสแตนก็คือตัวอักษรห้าตัวที่เราต้องผ่านเอ็มตบบ่าก้องภพเบาๆแบบคนดีใจที่ไขปริศนาเจอก่อนจะรีบยกมืออธิบายให้เพื่อนคนอื่นๆได้ฟังกันทั่วหน้าถึงไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะถูกแต่ก็ต้องขอเสี่ยงกันหน่อยดีกว่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เหล่าเฟชชี่จึงเริ่มต้นกันที่บันไดก้าวขั้นที่หนึ่งของตัวอักษรตัวแรก Seniority การเคารพผู้อาวุโสแล้วเราจะต้องทำยังไงถึงจะผ่านไปได้ล่ะจะให้พวกเราไปยืนสวัสดีพี่ทุกคนหรอมีเสียงดังถามแทรกขึ้นมาจากในแถวอย่างสงสัยขึ้นชื่อว่าการเคารพผู้อาวุโสวิธีการแสดงออกง่ายที่สุดก็คงไม่พ้นการไหว้ซึ่งพวกเขาปีหนึ่งก็โดนบังคับให้ไหว้รุ่นพี่ทุกคนที่เจอเพราะถือว่าเป็นเครื่องหมายแสดงออกถึงมารยาทและธรรมเนียมแต่การจะให้ปีหนึ่งสองร้อยคนมายกมือไหว้พี่ว้ากันตอนนี้ก็คงดูประหลาดไปสักหน่อยและไม่น่าจะทำให้พวกเขาผ่านด่านไปได้มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่แสดงออกให้เห็นชัดๆว่าพวกเขามีความเคารพผู้อาวุโสอาวุโสกว่าพี่ว้ากปีสามก็ต้องปีสี่ไงจำได้ไหมว่าตอนพี่ปีสี่มาพี่ว้ากโคตรงอเลยอยู่ๆโอ๊คก็พูดโพล่งขึ้นมากลางวงทุกคนเลยฉุกคิดขึ้นมาได้ถึงตอนที่พี่ปีสี่สั่งให้ปีสามลงโทษซ่อมตัวเองในห้องประชุมเชียร์ถ้าคราวนี้ได้พวกพี่มาช่วยอีกก็อาจจะพอเห็นหนทางเพราะขาใหญ่ของภาควิชา ยังไงก็ต้องเป็นพี่ปีสูงสุดใครมีเบอร์พี่ปีสี่บ้างอะเอาประธานรุ่นมาเลยขอปีสองปีสามด้วยเรียกพวกพี่มาให้หมดคำขอตะโกนถามกันให้วุ่นแถมพ่วงด้วยพี่ปีอื่นๆกันเหนียวไม่ว่าจะปีไหนๆก็ถือเป็นอาวุโสกว่าปีหนึ่งทั้งนั้นการตามล่าตัวของพี่ประธานรุ่นเลยเริ่มจากการโทรถามเอาจากพี่รหัสของแต่ละคนก่อนโทรขอร้องให้พวกพี่ช่วยมาหาพวกเขาที่สนามซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะโวยวายบ่ายเบี่ยงเพราะเวลาตอนนี้มันเพิ่งจะแปดโมงเช้าแถมเป็นวันเสาร์อีกหน่วยอาสาจึงต้องนั่งมอไซค์ไปขอร้องอ้อนวอนกันถึงหอพาพวกพี่มาส่งแบบ Delivery แถมด้วยพวกพี่คนอื่นๆได้ข่าวก็ตามทยอยกันมาดูน้องชิงรุ่นสุดท้ายจึงปิดด้วยประธานปีสี่คนสำคัญพี่เดียคนเดียวกับที่สั่งลงโทษพี่ปีสามพ่วงด้วยอดีตเฮดวาร์กเดินลงมาจากรถยนต์ของตัวเองด้วยสภาพงงๆหากพอถามข้อมูลจากพวกรุ่นน้องเจ้าตัวก็หัวเราะอย่างเข้าใจซ้ำยังบ่นว่าชิงรุ่นปีนี้พวกพี่วากจัดให้แสบน่าดูเมื่อมาถึงครบองค์ประชุมแล้วที่เหลือก็คือการแสดง seniority ของพวกปีหนึ่งแน่นอนว่าคงไม่ใช่การที่พวกเขายกมือไหว้แต่จากคำปรึกษาและตีความแล้วการแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสส่วนหนึ่งมันคือการให้เกียรติพวกรุ่นพี่ในฐานะของคนที่มีประสบการณ์มากกว่าและใช้ความอ่อนน้อมเพื่อให้พวกพี่ยอมรับดังนั้นปีหนึ่งจึงตัดสินใจแสดงออกด้วยวิธีการตะโกนขออนุญาตพร้อมๆกันพี่ๆครับพวกเราขอเป็นรุ่นน้องพี่ได้ไหมคะได้สิครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วน้องที่เหลือว่าไงพี่เดียพยักหน้ายิ้มรับสบายๆส่วนประธานรุ่นปีสองและปีสามก็เห็นด้วยในทางเดียวกันก่อนพี่เดียจะแกล้งตะโกนถามคนที่ยังคงยืนคุมอยู่ตรงบันไดแล้วพี่วาข้างบนจะให้ผ่านหรือเปล่าพี่วากน็อตยังคงตีหน้านิ่งรักษาท่าทางไม่เปลี่ยนจนเพื่อนต้องสะกิดให้ทิวเดินขึ้นบันไดไปถามอีกครั้งพี่ครับผมมาขอธงรุ่นครับทุกคนในสนามรอลุ้นจนหัวใจแทบหยุดเต้นโดยเฉพาะกับก้องภพที่เป็นคนเสนอไอเดียพวกเขาเสียเวลาไปชั่วโมงกว่าแล้วหากเดาผิดก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่เลยได้แต่ภาวนาว่าเขาจะจับทางในคำพูดของเฮดวากอาทิตย์ได้ถูกก้องภพมองตรงไปยังเหตุการณ์เบื้องหน้าด้วยความตึงเครียดบรรยากาศเงียบลงคล้ายเวลาหยุดนิ่งและแล้วพี่วากน็อตก็เริ่มขยับเปิดทางออกให้พร้อมกับคำพูดสั้นๆเชิญสิ้นเสียงอนุญาตเสียงเฮก็แทรกขึ้นมาดังลั่นจากปีหนึ่งด้วยความตื่นเต้นดีใจที่ผ่านด่านแรกมาได้ก้องภพแท็กมือกับเอ็มพร้อมรอยยิ้มกว้างแม้จะยังไม่ได้ธงรุ่นแต่อย่างน้อยพวกเขาก็มาถูกทางมันจึงเป็นกำลังใจสำคัญในการก้าวขึ้นไปสู่ยอดธงรุ่นบันไดขั้นที่สองมีพี่ว้ากคนใหม่มายืนรอแทนเปลี่ยนกับพี่น็อตพร้อมภารกิจจากตัวอักษรที่สองของ
พี่ๆคะ
sotus Order การปฏิบัติตามระเบียบวินัยพวกเขาแต่งกายด้วยชุดนักศึกษาถูกระเบียบวินัยอยู่แล้วแต่เพียงเท่านี้คงไม่ชัดเจนพอสำหรับที่พี่วักจะยอมรับมันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นเป็นสิ่งที่พี่วักเน้นย้ำและคอยกระตุ้นเตือนทุกครั้งที่เข้าประชุมเชียร์ผ่านการลงโทษที่พวกเขาต้องโดนฝึกมาด้วยวิธีจัดแถวข้อสรุปทำเอาเฟรชชี่หลายคนหน้าซีดแต่ในมติก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่ามันคงเป็นวิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดแล้วเพราะยังต้องเหลืออีกหลายด่านให้พวกเขาฝ่าฟันกันก่อนหมดเวลาหนึ่งทุ่มตรงปีหนึ่งเลยเริ่มต้นด้วยการตั้งขบวนจัดแถวนำคำสั่งจับเวลากันเอาเองโดยทำให้เร็วและพร้อมเพรียงที่สุดผู้ชายคอยวิ่งด้านท้ายดูแลผู้หญิงคนไม่ไหวก็จะแยกโซนไปพักวิ่งกันไปหลายเที่ยวสลับกับการขอผ่านขั้นจากพี่ว้ากจนใกล้เที่ยงถึงได้ยินเสียงสวรรค์อนุญาตให้ผ่านเสียงกูร้องชโย ปนมากับเสียงหอบหมดแรงต่างคนต่างเดินสโลสเลมานั่งพักกินข้าวกลางวันที่พวกพี่สวัสดิการจัดไว้ให้ข้างสนามเป็นข้าวกล่องง่ายๆพลางนั่งล้อมวงปรึกษากันถึงภารกิจถัดไปแล้วตัวที่สาม tradition การปฏิบัติตามธรรมเนียมประเพณีเจ้ายังไงวะไม่รู้ว่าภาคนี้มันมีธรรมเนียมอะไรบ้างก้องภพได้ยินเอ็มถามพลางเคี้ยวข้าวผัดตุ้ยตุ้ยไอ้เขาก็จนปัญญาจะตอบเพราะก็เข้ามาเป็นน้องใหม่เหมือนเหมือนกันดังนั้นคนที่รู้ก็ต้องเป็นคนที่อยู่มานานกว่าเลยต้องทำการสืบหาจากพี่เดียซึ่งยังคงอยู่ดูศึกชิงรุ่นตั้งแต่เช้าไม่ได้ไปไหนหากคำตอบกลับเป็นการปฏิเสธก็ไม่เห็นมีธรรมเนียมอะไรนะสักนิดก็ไม่มีเลยหรอคะมาปรางสาวสวยที่สุดในรุ่นพยายามอ้อนถามกระตุ้นให้พี่เดียท่าทางคิดหนักก่อนเอ่ยออกมาอย่างลังเลอืมก็ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่ถ้าทำต่อๆกันมาก็คงจะเป็นช่วงปีใหม่ละมั้งที่ภาคมันจะมีงานสานสัมพันธ์นัดแข่งบอลกับศิษย์เก่าเลิกงานเสร็จก็ช่วยกันเก็บกวาดแล้วก็ไปกินเลี้ยงกันต่อคนฟังต่างหันหน้ามองกันคงไม่ใช่แข่งเตะบอลแน่ๆส่วนกินเลี้ยงตัดออกไปให้ไกลที่เหลือก็น่าจะเป็นการเก็บกวาดทำความสะอาดแต่คนสองร้อยคนจะให้เก็บกวาดรอบสนามมันคงดูธรรมดาต้องทำความสะอาดมหาลัยไปเลยจะได้เห็นกันชัดๆเหล่าปีหนึ่งจึงใช้เวลาตลอดช่วงบ่ายแบ่งโซนเดินเก็บขยะดูแลความสะอาดทั่วมหาวิทยาลัยพวกเขาไม่รู้หรอกว่าได้เลือกธรรมเนียมมาถูกหรือเปล่าแต่อย่างน้อยมันก็ถือเป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษาของตัวเองและอาจเป็นเพราะเหตุผลนี้บวกกับความเห็นใจของพี่ว้ากผู้หญิงพวกเขาเลยได้ผ่านมาแบบง่ายๆแม้จะใช้เวลาไปไม่น้อยพอก้มมองนาฬิกาเข็มสั้นก็ชี้เข้าใกล้เลขสี่แล้วการก้าวขึ้นด่านที่สี่จึงต้องทำกันอย่างเร่งรีบและได้ข้อสรุปว่า Unity การเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้มีอะไรจะรวมใจไปได้ดีกว่าการร้องเพลงเชียร์กลองพร้อมเสียงพร้อมเหนืออื่นใดคือความสามัคคีของปีหนึ่งซึ่งเตรียมพร้อมมากที่สุดพวกเขาทุ่มเทแรงใจเค้นพลังแหกปากร้องเพลงไล่ตั้งแต่เพลงภาคเพลงคณะเพลงมหาลัยรวมถึงเพลงสันทนาการทุกเพลงที่เคยฝึกกันมาทั้งเต้นทั้งเปล่งเสียงกันอย่างเมามันโดยมีพวกพี่ๆจากภาควิชาเริ่มทยอยกันมาดูน้องๆและเชียร์ให้กำลังใจกระทั่งแสงยามเย็นเริ่มอ่อนแรงจบเสียงร้องเพลงประจำมหาวิทยาลัยเป็นครั้งสุดท้ายด่านที่สี่ถึงสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ตอนนี้พวกน้องๆแทบจะไม่มีแรงเหลือและบ้าพลังกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าหากก็ยังมีด่านสำคัญที่เป็นด่านสุดท้ายสปิริตการมีน้ำใจและคนคุมด่านผู้มีหน้าที่ตัดสินชะตาชี้ขาดเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเฮดวากอาทิตย์ที่เดินก้าวมายืนขวางบันไดขึงผ้าสีแดงเป็นขั้นสุดท้ายเหนือขึ้นไปคือธงรุ่นโบกสะบัดตามแรงลมโดยเหลือเวลาให้พวกเขาชิงอีกแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นจะทำยังไงดีวะแม่งยากสุดๆเลยตัวไอเนี่ยบอกไว้ก่อนถ้าสั่งให้กูไปวิ่งรอบสนามกูไม่มีแรงแล้วนะเว้ยก้องภพนั่งลงข้างเอ็มที่ส่งเสียงบ่นแหบๆหลังจากใช้พลังในการร้องเพลงติดต่อกันเขายอมรับว่าตัวเองก็ไม่มีแรงกายเหลือมากพอขืนต้องพิสูจน์สปิริตนั้นด้วยการวิ่งรอบสนามจริงๆคงไม่ไหวกันแน่อีกทั้งเวลาก็งวดเข้ามาทุกทีแล้วพวกเพื่อนหลายคนจึงมีสีหน้าเคร่งเครียดคิดไม่ตกว่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรดีถึงจะผ่านด่านอรหันต์เป็นด่านสุดท้ายก้องภพทอดสายตามองไปยังใครบางคนบนสแตนซึ่งยืนนิ่งเอามือประสานไขว้หลังตามระเบียบเพื่อรอคอยทั้งสีหน้าและแววตาเด็ดเดี่ยวไม่ยอมอ่อนข้อยังคงเป็นเหมือนเดิมกับที่เขาเคยเห็นมาเมื่อครั้งเจ้าตัวมาวิ่งตากฝนในสนาม ฉับพลันนั้นอะไรบางอย่างกลับแล่นผ่านความคิดก้องภพพยายามไล่คว้าจับมันเอาไว้ในสมองประมวลผลบางอย่างก่อนจะรีบส่งเสียงเรียกให้พวกเพื่อนหันมามองทุกคนครับช่วยฟังทางนี้หน่อยทุกสายตามองตรงมายังคนพูดซึ่งลุกขึ้นยืนตรงกลางวงล้อมแม้จะยังไม่มั่นใจแต่นี่อาจเป็นวิธีเดียวที่พวกเขาจะผ่านพี่อาทิตย์และชิงธงรุ่นมาได้ก้องภพสูดลมหายใจลึกตามองไปยังเฮดวากอาทิตย์บนขั้นบันไดอีกครั้งแล้วเกริ่นคำสั้นๆเรามีแผน